พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกแล่งหงนะครับจะหาร้านเด็ดๆนะครับโปรดีๆมาบอกท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ ใช่ฮะ
ร้านแรกวันนี้ผมแนะนำเลย Ivory Coast Almond Homemade Cafe and Dining นะครับผมตั้งอยู่ที่เสนานิคม 1 ซอย 12 นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการบอกเลยว่ามาจากรายการกินเที่ยวลาดเวอร์นะครับเขาจะมอบส่วนลดให้ทันที
ครับ
10% นะครับในทุกเมนูยกเว้นเมนูเครื่องดื่มขนมเค้กและปลาหมึกย่างตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2565 ครับ
โปรโมชั่นหลักของทางร้านนะฮะโปรที่1ครับเมื่อซื้อเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะคู่กับเครื่องดื่มสมุนไพรครับรสชาติใดก็ได้รับส่วนลดไปเลยนะครับสำหรับเมนูเครื่องดื่มสมุนไพรครับจากราคาปกติ60 บาทลดเหลือเพียงแค่35 บาทเท่านั้นครับเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยมีให้เลือกนะครับรสชาติเก๊กฮวยอัญชันมะนาวแล้วก็ตะไคร้ใบเตยครับโปรที่2ครับไปอิ่มอร่อยกับเมนูมวยไทยเบอร์เกอร์ในราคาพิเศษเพียงแค่260 บาทจากปกติราคา320 บาทนะครับทางร้านเนี่ยแนะนำเป็นมวยไทยเบอร์เกอร์หมูและมวยไทยเบอร์เกอร์เนื้อครับทางร้านเนี่ยเป็นสไตล์ Home and Garden นะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น open air ครับโดยในวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับทางร้านเนี่ยจะมีวงดนตรีสดช่วงเย็นบรรยากาศดีมากๆแล้วก็เหมาะกับการมานั่งชิลกับกลุ่มเพื่อนสุดๆเลยแหละครับเมนูแนะนำของทางร้านก็มีดังนี้เลยนะท่านผู้ชมซีซ่าใบเหลียงครับสปาหอยเชลล์นะครับผมพิซซ่า smoked salmon ครับพิซซ่าชีสเยิ้มๆ top ด้วย smoked salmon ที่ส่งตรงจากนอร์เวย์มั่นใจความอร่อยได้เลยครับ ลิ้นวัวครับแฮงเกอร์สเต็กครับสเต็กปลาเก๋าแดงครับปลาเก๋าแดงของทางร้านเนี่ยส่งตรงจากชาวประมงจากจังหวัดระนองนะฮะรับประกันความสดเลยครับปิดท้ายด้วยของหวาน Best of Chocolate ครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับ ร้าน Ivory Coast Almond Homemade Cafe Dining นะครับ อยู่ที่เสนานิคม 1 นะครับ ซอย 12 โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ ไปถึงบอกว่ามาจากรายการเราเขาจัดส่วนลดได้เลย 10% ทันทีนะครับ ยกเว้นเมนูเครื่องดื่มขนมเค้กและปลาหมึกย่างครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2565 ครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย